ทองนะคะหลายๆท่านก็เคยมาหลายๆท่านไม่เคยมาก็ ขอประชาสัมพันธ์บอกต่อส่ง ข้อมูลข่าวสารตรงนี้ผ่านโซเชียลทุกช่องทางนะคะให้ทั่วโลกได้รู้ว่าที่นี่มีของดีนะคะเราเป็นชุมชนคุณธรรมต้นแบบนะคะเป็นหมู่บ้านชุมชนยนต์วิถีด้วยนะคะ ประวัติของปรางค์กู่นะคะ ปราสาทปรางค์กู่สร้างในพุทธศตวรรษที่ สิบแปด นะคะตามแบบศิลปะของเขมรสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดนะคะได้กรมศิลปากรได้มาบูรณะปราสาทปรางค์กู่ให้มีความมั่นคงและแข็งแรง ต่อมา กรมศิลปากรได้ประกาศขึ้นทะเบียนกู่บ้านหนองกู่ ในราชกิจจานุเบกษานะคะ ชาวบ้านยางกู่ได้ร่วมกำลังศรัทธาสร้างวัดศรีรัตนารามในบริเวณใกล้ปราสาทปรางค์กู่และกำหนดเขตที่ดินโบราณสถานในราชกิจจานุเบกษา พื้นที่โบราณสถานมีประมาณสองไร่สองงานสิบเจ็ดตารางวา